เรื่องบ้านมือสอง สยองขวัญ นุชแต่งงานได้ประมาณสี่ปีและได้ตั้งท้อง สามีเธอจึงอยากจะซื้อบ้านเป็นของตัวเอง จากที่อาศัยอยู่บ้านเช่ากับแม่สามี เพราะอยากให้ลูกและน้องหมาที่เลี้ยงได้มีพื้นที่เล่น โดยเริ่มหาบ้านเป็นบ้านมือสอง เพราะด้วยเครดิตที่ทั้งคู่มีไม่สามารถซื้อบ้านใหม่พร้อมที่ดินได้ เลยตกลงกันที่บ้านมือสองที่มีพื้นที่และราคาไม่แพงมาก นุชกับแฟนหาอยู่นานเป็นปี จนมาเจอบ้านหลังนี้ สามีเธอไปดูก็ชอบ เพราะตามสเปคที่ตั้งไว้เลย แถมราคาต่อรองได้ เลยตกลงนัดคุยกับนายหน้าและเจ้าของบ้าน และทำการเซ็นสัญญาซื้อขายกัน โดยทั้งหมดนี้ สามีของนุชจัดการคนเดียวหมด อีกวัน สามีก็มารับนุชไปดูบ้านครั้งแรก ที่ขับเข้าซอยเข้าบ้าน สิ่งแรกที่นุชเห็นคือ ป่าช้าขนาบบริเวณซ้ายขวาของตัวบ้าน นุชอุทานในใจ เพราะนุชเป็นคนกลัวผีมาก พอไปถึงหน้าบ้าน นุชก็ขึ้นไปดูในบ้าน ดูห้องทุกห้อง มาสะดุดตรงห้องที่นายหน้าขายบ้านบอกว่าเป็นห้องของลูกชายเจ้าของบ้าน พื้นห้องมีเครื่องเซ่นไหว้เก่า มีธูปสีดำปักในกระถางธูป มีขวดน้ำ ของไหว้ และที่พื้นยังมีร่องรอยไฟไหม้อีกด้วย นุชจึงบอกสามีว่าไม่ค่อยชอบบ้านหลังนี้เลย สามีจึงบอกไปว่าไม่เป็นไร เพราะเขาจะรื้อภายในและทำใหม่หมดเลย คงไว้แต่ภายนอก นุชได้ยินแบบนั้นจึงสบายใจขึ้น หลังจากนั้นได้ไม่นาน นุชก็ได้คลอดบุตรชาย จนผ่านไปได้ แปดถึงเก้า เดือน สามีก็เริ่มทำบ้าน ทำไปได้ระยะหนึ่งจนพออยู่ได้ ทั้งคู่ก็เริ่มขนของย้ายเข้าไปอยู่กัน ระหว่างที่ทั้งคู่ย้ายของเข้ามาอยู่นั้น มีอยู่วันหนึ่ง หมาที่เลี้ยงไว้ก็เห่าอะไรสักอย่างจากหลังบ้าน ลักษณะการเห่าเหมือนเห่าขู่กรรโชก แต่มันไม่ได้เห่าหอน นุชจึงพยายามมองหาต้นตอของที่มาว่าเห่าอะไร แต่ในขณะเดียวกัน แม่ของสามีก็มองเหมือนกัน แต่แม่ของสามีไม่มองธรรมดา เธอเดินไปเปิดประตูแล้วตะโกนออกไปว่า ยืนรออะไร จะเข้ามาก็เข้ามา นุชได้ยินอย่างนั้นจึงตกใจ และต่อว่าแม่ของสามีทันที หลังจากที่ย้ายเข้าอยู่ได้สองสามเดือน สามีของนุชก็ทยอยทำบ้าน โดยจะเอาเวลาหลังเลิกงานกลับมาทำ ทีนี้ก็จะทำอยู่จนดึกเลย สามีของนุชทำงานอยู่คนเดียว ส่วนนุชกับลูกและแม่สามีกลับไปนอนบ้านของแม่สามี เพราะสามีของนุชจะทาสีกลิ่นมันแรง ในขณะที่เขากำลังทาสีเพดานอยู่นั้น เขาบอกว่า จู่ๆก็รู้สึกหนาวๆขึ้นมา ทั้งที่เป็นหน้าร้อน หนาวขึ้นมาแบบเย็นยะเยือกยะเยือก แบบที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อน แป๊บเดียวเขาก็รู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างผ่านร่างเขาไป เห็นเหมือนเป็นควันควันหมอกหมอก เป็นกึ่งกึ่งเงา เป็นรูปเป็นร่างแต่ไม่ชัด ลอยผ่านทะลุตัวสามีของนุชไป แล้วความรู้สึกของสามีเหมือนสิ่งนั้นยังยืนอยู่ข้างหลังเขาไม่ไปไหน จนสามีขนลุกไปทั้งตัว ในตอนนั้นหัวเขาบอกว่าไม่ใช่ไม่เชื่อหรอกว่าจะเป็นผี แต่ความรู้สึกก็ยังอยู่ จนเขาตัวแข็งค้างอยู่แบบนั้น พอได้สติเขาบอกว่าเขาพยายามรวบรวมความกล้าที่เหลืออยู่น้อยนิดร้องเพลง เพลงอะไรก็ไม่รู้ ร้องไปด้วย เก็บเครื่องมือไปด้วย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอขึ้นรถได้ สามีของเธอจึงเร่งเครื่องรีบโทรหานุชเล่าเป็นตุเป็นตะเลย น้ำเสียงสั่นๆคลอนคลอนจับต้นชนปลายไม่ถูก และหลังจากนั้นอีกสองวัน เขาก็กลับไปทาสีต่อจากที่ทาค้างไว้ และให้นุชอยู่เป็นเพื่อนตลอดเวลา ผ่านไปหนึ่งปี และตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา นุชกับสามีและลูกของเธอ ก็อยู่กันสบายดี ไม่มีอะไรนอกจากแม่สามีที่ป่วยบ่อยๆด้วยโรคประจำตัว และบ้านก็เสร็จไปได้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นบน แต่ชั้นล่างยังเหมือนเดิม เพราะสามีทำคนเดียว นานๆทีจะมีเพื่อนมีญาติมาช่วย แต่จู่ๆวันหนึ่งก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งคู่สับสน คราวนี้นุชอยู่ในบ้านกับสามีและลูกกันสามคน ประมาณบ่ายสามโมงเป็นเวลานอนกลางวันของลูกของเธอ ลูกนอนอยู่ชั้นบน นุชกับแม่สามีก็นั่งกินกาแฟคุยกันอยู่ข้างล่าง แต่จู่ๆได้ยินเสียงคนวิ่งอยู่ข้างบน ในห้องนอนที่ลูกนอนอยู่ เป็นเสียงวิ่งที่เหมือนเสียงวิ่งของเด็ก คือไม่หนักมาก แต่ได้ยินชัดเจน เพราะนุชเธอแง้มประตูห้องไว้เผื่อลูกตื่นจะได้ยินหลังจากได้ยินเสียงวิ่ง นุชกับแม่สามีก็มองหน้ากัน แม่สามีพูดว่าสงสัยตื่นแล้ว พอดีแหละ นอนไปได้ชั่วโมงกว่าแล้ว เดี๋ยวเตรียมขนมของว่างไว้ให้เลย เราเลยบอกแม่สามีว่า งั้นขึ้นไปดูก่อนนะ กลัวจะเดินลงมาคนเดียว กลัวตกบันได แต่พอนุชเปิดประตูห้องเข้าไป ปรากฏว่าลูกยังหลับอยู่เลยไม่มีอาการของคนตื่นแล้วไปหลับต่อเลย จะว่าละเมออะไรก็ไม่ใช่ ไม่น่าจะวิ่งกลับไปหลับได้เร็วขนาดนั้น นุชยืนอึ้งขนลุกซู่อยู่ท่ามกลางความเงียบ และค่อยเดินออกจากห้องมา เดินลงบันไดมาด้วยความงง แม่สามีถามว่า อ้าว ยังไม่ตื่นหรอ นุชบอกว่าไม่ตื่น และยังนอนปกติเหมือนเดิม นุชกับแม่สามีมองหน้ากันด้วยความงงว่า แล้วใครวิ่งอยู่ข้างบนในห้อง เวลาผ่านไปหลายเดือน ล่วงเลยมาถึงปีใหม่ อยู่ๆ นุชก็เกิดป่วยเป็นลมพิษ ผื่นขึ้นเต็มหน้าเต็มตัวเลย หายใจไม่ออกจุกอกต้องหามส่งโรงพยาบาล หมอบอกเป็นลมพิษแพ้อากาศ แต่เป็นชนิดรุนแรงเลย นุชเลยหาข้อมูลดูแลตัวเอง นุชเลยตื่นมาออกกำลังกายตอนเช้า และเช้าวันนั้นคิดว่าจะเล่นโยคะ เวลาหกโมงครึ่ง นุชกำลังปูเสื่อโยคะ จู่ๆก็ได้กลิ่นน้ำหอม เป็นกลิ่นกลางๆ แยกไม่ออกว่ากลิ่นชายหรือหญิง แต่กลิ่นชัดเจนและใกล้มาก นุชยืนหันซ้ายหันขวาอยู่ ว่ามาจากไหน สามีก็ยังไม่ตื่น ที่สำคัญ สามีทำงานในอู่รถไม่เคยฉีดน้ำหอมไปทำงานเลย แม่สามีก็ยิ่งไม่ใช่ ที่แน่ๆ เวลานี้ทุกคนยังไม่ตื่น เพราะเป็นช่วงหน้าหนาว เป็นช่วงที่นอนสบาย ในบ้านเงียบมาก มีแต่กลิ่นหอมที่มันชัดเจน ครุอยู่ในหัวนุชทุกวันนี้ ต่อมาวันหนึ่ง ในขณะที่นุชอยู่ในบ้านกับลูกสองคน สามีไปทำงานและแม่สามีป่วยนอนอยู่โรงพยาบาล นุชกำลังง่วนๆ ทำงานอยู่ในบ้านตามปกติ เธอปล่อยลูกเล่นจักรยานกับน้องเจ้าออสตินหมาของเธอ ทันใดนั้นนุชได้ยินเสียงลูกพูดว่า no no หลายครั้งเลย เลยเดินไปดู คิดว่าลูกพูดกับออสตินหรือเปล่า แต่ลูกก็ไม่พูดชื่อออสติน พูดแต่ no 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 เธอจึงถามลูกว่าทำไม มีอะไรหรอครับ พี่ออสตินแกล้งหรอ ลูกบอก no ไม่ใช่แม่ มีพี่มาขอเล่นจักรยานด้วย แต่หนูไม่ให้เล่นหรอก นุชเลยถามลูกว่าพี่ที่ไหน ไม่เห็นมี ลูกบอกนี่ไง พี่อยู่ข้างหลังนี่ พอเธอได้ยินเท่านั้นแหละ เธออุ้มลูกวิ่งหนีขึ้นไปชั้นบนทันที นุชกับแม่สามีเริ่มคุยกันว่า หรือเราจะทำบุญบ้านดี ซึ่งความตั้งใจแรกคือ จะทำหลังจากบ้านเสร็จจนหมดเรียบร้อย แต่เจอกันมาขนาดนี้บวกกับที่ผู้ใหญ่ทักมา เลยหาวันกันได้ พอได้วันที่ดีแล้วก็จัดการนัดพระ บอกเพื่อนทุกคน รวมถึงเพื่อนเราที่อยู่ต่างจังหวัดด้วย ทุกคนต่างทยอยมาบ้านเราก่อนวันงาน หนึ่งถึงสอง วัน เราก็จัดแจงให้ เพื่อนและญาติสามีนอนเป็นสัดส่วน ประมาณว่าใครรู้จักกันก็นอนด้วยกัน ส่วนเพื่อนคนที่มาเป็นครอบครัว เราก็ให้นอนแยกห้องแบบส่วนตัว และคืนก่อนวันทำบุญหนึ่งคืน เพื่อนสามีนุชที่เป็นฝรั่งก็เจอดีเข้า เพื่อนนุชที่มาจากทางใต้ของฝรั่งเศส เขามาเป็นครอบครัวและมีลูกมาด้วย นุชเลยให้นอนอีกห้องหนึ่ง พอตกกลางคืนในขณะที่หลับกันหมดแล้ว เพื่อนของสามีเขารู้สึกเหมือนว่ามีใครมาเกาหลังเขา ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นเพื่อนเรามาสแต่เขานึกขึ้นได้ว่า เขานอนหันหน้าเข้าหาเพื่อนของเขานี่ แล้วใครเป็นคนมาเกาหลังเขา เรื่องนี้เพื่อนมาเล่าให้ฟังทีหลัง พอนุชก็ถึงว่านุชชวนเพื่อนมาค้างต่ออีกคืนหนึ่ง เพื่อนถึงไม่ยอมขอกลับอย่างเดียวเลย จนมาถึงวันงาน พระท่านก็ทำพิธีเสร็จ ท่านก็ได้เทศน์ถึงเรื่องทั่วไปหลายเรื่อง รวมถึงเรื่องสิ่งลี้ลับด้วย ท่านมองออกไปนอกหน้าต่าง แล้วพูดว่าบ้านที่มันร้างมาเป็นสิบสิบปี ก็เป็นธรรมดาที่จะมีอะไรมาอยู่ และวันนี้เราก็ได้พากันทำพิธี ส่งเขาไปอยู่ในที่ของเขาในภพภูมิของเขาแล้ว ไม่มีอะไรแล้วนะ พูดเสร็จท่านหันมามองเราแล้วบอกสบายใจได้ ตั้งแต่นั้นมาผ่านไปสักอาทิตย์ เราเลยถามลูกว่าเห็นพี่คนนั้นอีกไหม ลูกบอกโน ไม่เห็นครับ